นะคะวันนี้เจอกับเหินฟ้าอินดี้จ้านะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุก เพื่อนๆทุกคนนะคะมากิน ซั่วนะคะซั่วกุ้งสดกันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างกุ้งแล้วก็พักไว้ใส่จานไว้เนี่ยจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีมะละกอจ้ะนะคะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็มีเครื่องนะคะ มีพริกนะคะ มีมะนาวจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีกระเทียมแค่นี้เองจ้ะ นะคะ แล้วก็มีผักเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาตำนะคะตำซั่วกุ้งสดกับเหินฟ้าอินดี้อร่อยอร่อยเนาะนะคะ มาจากกินด้วยกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาตำ พร้อมกันแล้วก็ไปกินเนาะนะคะจ้ะนะคะ ส่วน เครื่องตำนะคะ ทุกคนนะคะก็จะมีเนี่ยค่ะนะคะ ก็มีน้ำปลาร้านะคะแล้วก็มีผงชูรสแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บแค่นี้เองจ้ะทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ แค่3อย่างค่ะนะคะ วัตถุดิบของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ จะเตรียมใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ รอแต่ตำอย่างเดียวค่ะนะคะ มาจ้ะนะคะ เดี๋ยวมาตำกระเหินฟ้าอินดี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวมาทำกินพร้อมกันนะคะ ทุกคนมาจ้านะคะ มาจ้ะนะคะ มาทานกระเหินฟ้าอินดี้จ้ะสวัสดีจ้ะทุกคนนะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ จะพาทุกคนมาตำซั่วกุ้งสดค่ะ ทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะนะคะ นี่นะคะครกใหญ่ๆเลยจ้ะนะคะ เดี๋ยวมาตำกระเหินฟ้าอินดี้จ้ะทุกคนมาจ้ะนะคะมาเลยค่ะนะคะเนาะแล้วก็มีพริกมีมะเขือเทศมีมะนาวนะคะ แล้วก็มีกระเทียมจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีมะละกอเส้นมะละกอเหินฟ้าอินดี้ได้ขูดเรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะก่อนอื่นเหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาพริกลงในครกก่อนจ้ะทุกคนนะคะตำเผ็ดๆเลยจ้ะนะคะ เอาแซ่บๆเลยนะจ๊ะ กินแซ่บออกแสบเลยนะจ๊ะแบบแซ่บๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป4 กีบจ้ะนะคะ นี่ค่ะทุกคนนะคะ ตำจ้ะ ตำพริกก่อนนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะ หั่นมะเขือเทศจ้ะนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาทำตำซั่วกุ้งสดแซ่บๆกับเหินฟ้าอินดี้เลยนะคะมะเขือเทศนี่ใส่2ลูกจ้ะทุกคนนะคะ เหินฟ้าอินดี้ใส่2ลูกนะคะ มะนาวนะคะมะนาวใส่ลูกนึงนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บและแซ่บหลายแซ่บหลายจ้ะนี่ค่ะนะคะมะนาวนะคะ นะคะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นจ้ะทุกคนนะคะ ตำง่ายๆทำกินง่ายๆจ้ะทุกคนนะคะหลังจากนั้นเหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ผงชูรสจ้ะนะจ๊ะใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะจ้ะใส่เยอะนัวเยอะนะจ๊ะ ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บจ้ะนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะจ๊ะ ค่ะนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าจ้ะทุกคนนะคะ นี่ ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆเลยนัวๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ คลุกเคล้าจ้ะนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะทุกคนนะคะ โอ้ยสูตรนี้แซ่บหลายแซ่บหลายเด้อจ้ะทุกคนนะคะนะคะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะจ๊ะทุกคนนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่กุ้งลงไปจ้ะทุกคนนะคะ กุ้งที่เราล้างพักไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะนะจ๊ะ นะคะคลุกเคล้าหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวก็ใส่เส้น มะละกอนะคะ เนี่ยจ้ะทุกคนนะคะน่ารับประทานไหมจ๊ะนี่เลยนะคะนี่ ฉ่ำๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเหินไฟนี่ก็จะใส่เส้นมะละกอลงไปจ้าไปคลุกเคล้านะคะ ใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะ เดี๋ยวมากินแซ่บๆกับเหินฟ้าอินดี้จ้ะเพื่อนๆนะคะ จ้ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ ใส่เส้นมะละกอแล้วใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะนะคะ นี่ นะคะเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ตำซั่วนะคะ กุ้งสดแซ่บๆจ้ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะนะคะ น่ารับประทานไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่นะคะ นี่กุ้งเยอะๆแน่นๆเลยจ้ะนี่ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเทกันนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าที่จะเทใส่ถาดนี่เลยจ้ะเพื่อนๆนะคะ นี่แซ่บๆเลยมาจ้ะเดี๋ยวมากินด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้เนาะเพื่อนๆเนาะมาเลยจ้ะแซ่บๆกินกับผักแกล้มผักเยอะๆเลยจ้ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันจ้ะเพื่อนๆนะคะตำซั่วกุ้งสดอร่อยๆจ้ะมาจ้ะนะคะเดี๋ยวตามไปกินกับเหินฟ้าอินดี้จ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตำซั่วกุ้งสดอร่อยๆจ้ะเห็นไหมคะจ้ะเพื่อนๆนะคะ เหินฟ้าอินดี้ได้ตำซั่วกุ้งสดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกท่านนะคะ มากินกับเหินฟ้าอินดี้อร่อยๆนะจ๊ะแซ่บนะคะ ใส่พริกประมาณ1 กำมือครึ่งจ้ะทุกคนนะคะ อร่อยๆจ้ะนะคะ กินกับเนี่ยค่ะนะคะผักกาดขาวจ้ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็มีที่ล้างปากนิดหน่อยนะคะ ก็มีองุ่นจ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะ ค่ะกินเสร็จก็กินองุ่นต่อเนาะถ้าเผ็ดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะนะคะ ไม่พูดเยอะเลยจ้ะมาทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ มาจ้ะทานกับเหินฟ้าอินดี้อร่อยๆเนาะวันนี้ถาดใหญ่ๆจ้ะนะคะมาค่ะ ไม่พูดเยอะแล้วค่ะหิวแล้วนะคะ มากินกับเหินฟ้าอินดี้เลยจ้ะ วันนี้แกล้มผักนะคะผักกาดขาวเหมือนเดิมเลยล่ะจ้ะเหินฟ้าอินดี้ชอบกินผักกาดขาวจ้ะ ใช้มือเลยเนาะเพื่อนๆเนาะมือล้างสะอาดแล้วล่ะจ้ะ แซ่บๆแซ่บๆจ้ะมาเด้อจ้ะ พันกับผักกาดขาวจะคำใหญ่ๆจ้ะ มาจ้ะนะคะ ต้นหอมจ้ะ กินซั่วกุ้งสดเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ กินองุ่นต่อจ้ะนะคะล้างปากด้วยองุ่นนะคะ มาจ้ะกินด้วยกันจ้ะแซ่บอร่อยจริงๆค่ะ ตำแซ่บๆเผ็ดๆจัดจ้านเลยจ้ะ เปิดมือเลยจ้ะนะคะมือล้างสะอาดแล้วล่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ เอาพริกตามด้วยจะได้เผ็ดๆจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะทุกคน นี่จ้ะตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ตัวใหญ่จ้ะ มาจากเพื่อนๆแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะทุกคนมาเลยจ้ะมาเด้อมาเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้อร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะนะจ๊ะเหลือแต่มะเขือเทศนะคะ กับมะนาวนะคะแซ่บหลายแซ่บหลายจ้ะกับผักเวลามะเขือเทศกินหน่อยกินองุ่นต่อจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะกินองุ่นกับเหินไฟดีจ้ะองุ่นไร้เมล็ดจ้ะขอตัวเพื่อนๆก่อนนะคะ ก่อนจะจากกันเหินฟ้าก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะจ๊ะเหินฟ้าอินดี้ขอกล่าวลาเลยค่ะนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะนะคะเหินฟ้าอินดี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ